คือวันนี้เนี่ยในโซเชียลเขาตามหากันวุ่นเลยนะคะสำหรับนักเพาะกายทีมชาติ พูดมาแบบนี้ก็ดูโอ้โหมาดแมน handsome ตัวใหญ่
อืมโอ้โฮ ดูดูกล้ามเขาสิ
กล้ามใหญ่มาก
ตัวใหญ่กล้ามใหญ่ แต่ใจเขาอาจจะไม่ใหญ่ตามหรือเปล่าคุณผู้ชมมันเกิดเหตุการณ์นี้เพราะว่าเขาไปขับรถชนคู่กรณี
เออ
นี่เป็นภาพจากกล้องหลังรถ จะเห็นวินาทีที่คุณภาคินหรือว่านักเพาะกายทีมชาติเนี่ยชนเขาก่อนนะ หลังจากนั้นคุณผู้ชมคู่กรณีที่เป็นผู้เสียหายลงมาจากรถพยายามจะเจรจากับคุณภาคิน แต่ว่าคุณภาคินคุณผู้ชมดูท่าทีเขาหน่อย
อะไรวะ แป๊บนึงนะลูก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หนักก็ดิ เติมไหมให้มีเติมป่ะ พอแล้วนะ ทีนี้กลับไปเจ๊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 ไอ้แก้วกูไหนวะเนี่ย
โอ้เศรษฐีชิโด
ไหนอะ
ไปไหนอะพี่ เดี๋ยวแล้วอะไรอะพี่ ไม่ได้พี่ เฮ้ย ผมแจ้งตำรวจนะ เฮ้ยพี่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ไปไหนอะพี่
คุณภาคินขับหนีไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวแล้วอะไรอะ
แล้วคุณผู้ชมมันมีจังหวะที่น้องผู้ชายวัยแปดขวบเป็นลูกชายของคุณวรปัตรซึ่งเป็นคู่กรณีที่เป็นผู้เสียหาย
ไม่ได้
น้องโดนรถของคุณภาคินเหยียบเท้านะคะ หลังจากที่คุณภาคินก่อเหตุแล้วอะค่ะ หลบหนีไปเลย
เอาปะขอโทษทีนะ กดกดไว้หน่อยพี่จะดึง
อื้อฮือ
เนี่ยค่ะ ไปแล้ว
นี่ไง น้องเดินกะเผลก ๆ ออกมาเห็นไหมคะ
โดนทับเท้า
แปดขวบด้วย
เออโดนทับ
ใช่ไหม?
ใช่ค่ะ
เท้า
อืม
เหยียบเท้าน้องเต็มๆเลยนะคะ เรื่องนี้ทางด้านของผู้เสียหายหรือว่าคุณวรปัตรรวมไปถึงทางด้านลูกชายเนี่ยก็มาขอความเป็นธรรมนะคะนำคลิปนี้มาโพสต์ เพราะว่าเขาบอกพยายามจะคุยกับคุณภาคินแล้วพยายามจะขอเบอร์โทรศัพท์นะะถ้าคุณรีบไม่เป็นไรเข้าใจว่าอาจจะมีธุระแต่ว่าเขาก็บ่ายเบี่ยงนู่นนั่นนี่บอกขอบัตรประชาชนได้ไหมเขาก็ไม่ยอมให้บอกพี่ผมปวดท้อง หลังจากนั้นก็ปิดกระจกรถแล้วก็ขับรถหลบหนีไป เรื่องนี้นะคะทางด้านผู้เสียหายไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วที่สภ.บางแก้ว
อืม
แล้วก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยมีการออกหมายเรียกนะรอว่าคู่กรณีเนี่ยจะมาให้ปากคำหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่มาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเจอศาลเนี่ยออกหมายจับแน่นอน
ครับ
ล่าสุดวันนี้ช่วงบ่ายไม่รอนานนะคะ เพราะว่าทางด้านคู่กรณีคุณภาคินนักเพาะกายชื่อดังเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วที่สภ.ค่ะ เขาก็ชี้แจงในมุมของเขานะ คุณภาคินบอกแบบนี้บอกว่าตอนนั้นน่ะผมกำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัด จะไปรักษาอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อตาที่จังหวัดสกลนคร รวมถึงผมมีอาการเจ็บที่กล้ามเนื้อท้องไง ยังมีใบส่งตัวจากโรงพยาบาลอยู่เลยนะ เป็นหลักฐาน แต่ตอนนั้นน่ะผมไม่ไหวจริงๆ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะหลบหนี
ดูว่าโซเชียลไม่ไปถึงไหนอะไรยังไง แล้วเขาก็ประโคมข่าวว่า ว่าผมน่ะ คือชนแล้วหนีอะไรต่างๆแต่ว่าผมนะขอร้องเขาแล้วว่าผมนะต้องไปรักษาพยาบาล
ครับ ก็คือเราไม่ได้เจตนาที่จะหนีแต่เราป่วยจริงๆอืม
ไม่ได้เจตนาที่หนีครับ ป่วยจริงๆครับผม
ไปไหนอะพี่
พอทราบข่าวแล้วยังไงต่อครับ
แล้ว ผมก็รีบตีรถกลับมาเลยครับตอนนั้นขับรถไปถึงนครราชสีมาแล้ว
ครับ
เราต้องตีรถกลับมาเพื่อที่จะไกล่เกลี่ย ถึงเมื่อวานนี้ก็ ท่านได้ลงบันทึกประจำวันว่า ผมผมก็มามารายงานตัวเกี่ยวกับ
ไม่ได้ดูโซเชียลไม่ได้ดูข่าวไม่รู้แล้วก็ไม่ได้ห่นีจริงๆนะแต่ว่าปวดท้องมากแล้วนัดหมอไว้แล้ว
อืม ใช ค่ะ
อ้าวแล้วทำไมแค่คุณวรปัตรผู้เสียหายเนี่ยเขาขอชื่อ
อืม
ขอเบอร์โทรศัพท์ ถึงไม่ให้อ่ะ
ปวดท้อง
อ๋อปวดท้อง
รีบ
ปวดท้องเออ
จนให้เบอร์ไม่ได้
ใช่รีบอยู่
คนเรามันปวดท้อง
อ่ะ แล้วตำรวจบอกว่าเนี่ยก็วรปัตรเข้ามาแจ้งความแล้วและตำรวจเช็คทะเบียนรถติดต่อโทรไปหาวรปัตรได้อ่ะติดต่อโทรไปหาภาคินได้
อืม
ภาคินตัดสายทิ้งแล้วโทรไป
อืม
อืม
อีกสองสามรอบ ปิดมือถือเลย
จ้ะ
อืม
นี่คือปวดท้องยาวยันนู่นเลยเหรอ
เขาว่าแบบนั้นนะ แล้วเห็นบอกว่าจะฟ้องกลับทางด้านคุณวรปรัชญ์ด้วย
อ๋อ อ๋ออ่ะแต่ลองฟังคุณวรปัตรดูแกยืนยันนะบอกว่าผมยืนยันความบริสุทธิ์พร้อมสู้คดีเพราะผมเพิ่งโพสต์หลังจากที่เกิดเหตุและไปแจ้งความแล้ว ยังไม่ได้โพสต์ทันทีนะแจ้งความแล้วตำรวจพยายามติดต่อคู่กรณีอย่างที่บอกเลยเขาตัดสายทิ้งแล้วก็ติดต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งใจโพสต์ภาพแล้วก็กล้องในหน้ารถกล้องหลังรถเพื่อที่จะเป็นหลักฐานในการตามตัวให้มารับผิดชอบแค่นั้นเอง
จนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ผมก็หันไปหาเขาเขาก็ยังไม่ลงมาทีเขาก็นั่งอยู่เฉยๆจนผมก็แบบ แล้วอะไรเงี้ยประมาณว่ามองหน้าเขาอะเขาก็ลงมา บอกพี่ ยังไงเขาบอกว่าเขาปวดท้องจะไปหาหมอ ผมก็เลยบอกโอเคพี่งั้นผมขอเบอร์พี่กับบัตรประชาชนหน่อยครับเก็บไว้ติดต่อกันเขาก็ไม่ให้โอ้โหไม่ไหวจริงๆผมจะต้องไปหาหมอแล้วเนี่ยเขาก็ขึ้นรถไปแล้วเขาก็ถอยหลังปุ๊บ เออผมก็เลยดูแล้วแปลกๆเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเออแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยผมก็บอกเขาว่าพี่ยังไงเนี่ยผมขอบัตรประชาชนได้ไหมเบอร์โทรได้ไหมไว้ติดต่อกัน เออแล้ว เออแล้วผมจะทำยังไงถ้าพี่ไม่ให้อ่ะเขาบอกเขาไม่ได้เอาบัตรประชาชนมาแล้วเขาก็ไล่ผมไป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 เขาก็ปิดกระจกเขาก็เบี่ยง
ผมมันต้องปวดท้องเบอร์ไหนเนี่ยถึงให้เบอร์โทรศัพท์ไม่ได้
อืม
แต่มันแปลกไงเพราะเขาบอ
ค่ะ
เออ
กว่ามันมีใบส่งตัวจากโรงพยาบาลเป็นหลักฐานถ้ามี
อืม
อืม
ใบส่งตัวจากโรงพยาบาลเราก็ต้องมีบัตรประชาชนถูกไหม
อ๋อ
เออใช่แล้วไปไหนมาไหนไม่พกบัตรประชาชนนี่จริงๆมีความผิดนะ
ก็จริงค่ะ อ๋อ
เออ
นี่ยังโชคดีนะที่ลูกชายคุณวรปัตรไม่เป็นอะไรไปตรวจสอบแล้วเรื่องของกระดูกนะคะ
อืม
ค่ะ